มาระโกบทที่สาม แล้วพระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาอีก และมีคนที่มือข้างหนึ่งลีบอยู่ที่นั่น สอง คนเหล่านั้นคอยเฝ้าดูว่า พระองค์จะรักษาโรคให้คนนั้นในวันสะบาโตหรือไม่ เพื่อจะหาเหตุฟ้องพระองค์ สาม พระองค์ตรัสกับคนมือลีบว่า มาข้างหน้าเถิด สี่ แล้วพระองค์ตรัสกับคนทั้งหลายว่า ในวันสะบาโต ควรจะทำการดีหรือทำการร้าย ควรจะช่วยชีวิตหรือทำลายชีวิต คนทั้งหลายก็นิ่งอยู่ ห้า พระองค์ทอดพระเนตรดูรอบๆด้วยพระพิโรธและเสียพระทัยที่จิตใจของพวกเขากระด้าง แล้วพระองค์ตรัสกับชายคนนั้นว่า จงเหยียดมือออกเถิด เขาก็เหยียดออก และมือของเขาก็หายเป็นปกติ หก พวกฟาริสีจึงออกไปปรึกษากับพรรคพวกของเฮโรดทันที ว่าทำอย่างไร พวกเขาจึงจะฆ่าพระองค์ได้ ฝูงชนติดตามพระเยซู เจ็ด พระเยซูกับพวกสาวกของพระองค์จึงออกจากที่นั่นไปยังทะเลสาบ คนจำนวนมากจากแคว้นกาลิลีก็ตามไปด้วย รวมทั้งคนจากแคว้นยูเดีย แปด จากกรุงเยรูซาเล็มและจากอินดูเมอา จากแม่น้ำจอร์แดนฟากตะวันออก จากดินแดนรอบเมืองไทระและเมืองไซดอน ผู้คนมากมายเมื่อได้ยินถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทำนั้น ก็มาหาพระองค์ เก้า พระองค์จึงตรัสสั่งพวกสาวก ให้เอาเรือมาคอยรับพระองค์ เพื่อไม่ให้ฝูงชนเบียดเสียดพระองค์ สิบ เพราะว่าพระองค์ทรงรักษาคนมากมายให้หายโรค จนบรรดาคนที่เป็นโรคต่างๆ เบียดเสียดกันเข้ามาเพื่อสัมผัสพระองค์ สิบเอ็ด เมื่อไหร่ก็ตามที่บรรดาผีโสโครกเห็นพระองค์ พวกมันจะหมอบลงกราบพระองค์แล้วร้องเสียงดังว่า พระองค์เป็นบุตรของพระเจ้า สิบสอง แต่พระองค์ทรงกำชับมันไม่ให้แพร่งพรายว่าพระองค์เป็นใคร การแต่งตั้งอัครทูตสิบสองคน สิบสาม แล้วพระองค์เสด็จขึ้นภูเขา และพระองค์พอพระทัยผู้ใดก็ทรงเรียกผู้นั้น แล้วพวกเขาก็มาหาพระองค์ สิบสี่ พระองค์จึงทรงแต่งตั้งสิบสองคนไว้ให้อยู่กับพระองค์ เพื่อจะทรงให้พวกเขาออกไปประกาศ สิบห้า และทรงให้มีสิทธิอำนาจขับผีออกได้ สิบหก ซีโมน คนที่พระองค์ประทานอีกชื่อหนึ่งว่าเปโตร สิบเจ็ด และยากอบ บุตรเสเบดี กับยอนน้องชายของยากอบ ทั้งสองคนนี้ พระองค์ประทานอีกชื่อหนึ่งว่า บูอาเนเย แปลว่า ลูกฟ้าร้อง สิบแปด อันดรู ฟิลิป บาโทโลมิว มัทธิว โทมัส ยากอบ บุตรอัลเฟอัส ทัดเดอัส ซีโมน พรรคชาตินิยม สิบเก้า และยูดาส อิสคาริโอต คนที่ทรยศพระองค์ พระเยซูกับเบเอลเซบุบ ยี่สิบ แล้วพระองค์เสด็จเข้าไปในบ้าน ฝูงชนก็มาชุมนุมกันอีก จนพระเยซูและพวกสาวกไม่สามารถรับประทานอาหารได้ ยี่สิบเอ็ด เมื่อญาติพี่น้องของพระองค์ได้ยินเหตุการณ์นี้ ก็ออกไปรั้งพระองค์ไว้ เพราะพวกเขาบอกว่าพระองค์เสียสติแล้ว ยี่สิบสอง ส่วนธรรมจารย์ที่ลงมาจากกรุงเยรูซาเล็มกล่าวว่า คนนี้ถูกผีเบเอลเซบูลเข้าสิง ที่เขาขับผีได้ก็เพราะเขาใช้อำนาจของนายผีนั้น ยี่สิบสาม พระองค์จึงเรียกคนเหล่านั้นมาตรัสกับพวกเขา เป็นเรื่องเปรียบเทียบว่า ซาตานจะขับไล่ซาตานออกได้อย่างไร ยี่สิบสี่ ถ้าอาณาจักรใดแตกแยกกัน อาณาจักรนั้นจะตั้งอยู่ไม่ได้ ยี่สิบห้า ถ้าครอบครัวใดแตกแยกกัน ครอบครัวนั้นจะตั้งอยู่ไม่ได้ ยี่สิบหก และถ้าซาตานต่อสู้ตัวมันเอง และแตกแยกกัน มันจะตั้งอยู่ไม่ได้ แต่จะพบจุดจบ ยี่สิบเจ็ด ไม่มีใครสามารถเข้าไปในบ้านของคนที่มีกำลังมาก และปล้นทรัพย์ได้ เว้นแต่จะจับคนที่มีกำลังมากนั้นมัดไว้เสียก่อน ถึงจะปล้นทรัพย์ในบ้านได้ ยี่สิบแปด เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า บาปทุกอย่างและคำหมิ่นประมาทที่เขากล่าวนั้น จะทรงอภัยให้มนุษย์ได้ ยี่สิบเก้า แต่ใครกล่าวคำหมิ่นประมาทต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะทรงอภัยให้คนนั้นไม่ได้ตลอดไป แต่คนนั้นจะมีโทษของบาปชั่วนิรันดร์ สามสิบ การที่ตรัสอย่างนั้นก็เพราะพวกเขากล่าวว่า พระองค์มีผีโสโครกเข้าสิง มารดากับน้องชายของพระเยซู สามสิบเอ็ด เวลานั้นมารดาและพวกน้องชายของพระองค์มาหา และยืนอยู่ข้างนอก พวกเขาใช้คนเข้าไปทูลเรียกพระองค์ สามสิบสอง ขณะนั้นฝูงชนกำลังนั่งล้อมรอบพระองค์ พวกเขาทูลพระองค์ว่า นี่แน่ ท่าน มารดาและพวกน้องชายของท่านมาหาท่านอยู่ข้างนอก สามสิบสาม พระองค์ตรัสตอบพวกเขาว่า ใครเป็นมารดาของเรา และใครเป็นพี่น้องของเรา สามสิบสี่ พระองค์ทอดพระเนตรคนที่นั่งล้อมรอบนั้นแล้วตรัสว่า คนเหล่านี้เป็นมารดาและพี่น้องของเรา สามสิบห้า คนใดที่ทำตามพระทัยของพระเจ้า คนนั้นแหละเป็นพี่น้องชายหญิงและมารดาของเรา บทขยายความ มาระโกบทที่สามข้อที่ห้า ทอดพระเนตรด้วยพระพิโรธ พระพิโรธของพระเยซูแสดงให้เห็นว่า พระองค์ทรงเกลียดและไม่ยอมรับความอธรรมและความอยุติธรรมทั้งสิ้น แม้ว่าคริสเตียนต้องต่อสู้กับความโกรธที่ไม่ชอบธรรม แต่การโกรธสิ่งชั่วช้าเป็นลักษณะที่เหมือนพระเยซูคริสต์อย่างยิ่ง ความเดือดดาลต่อบาปของคนร่วมสมัยเป็นข้อพิสูจน์ว่า ผู้เชื่อตั้งตัวอยู่ฝ่ายพระเจ้าเพื่อต่อสู้กับความชั่วช้า มาระโกบทที่สามข้อที่สิบห้า สิทธิอำนาจขับผีออกได้ พระประสงค์ของการเสด็จมาในโลกของพระเยซูคือ เพื่อทำลายกิจการของมารและปลดปล่อยผู้ถูกกดขี่ให้เป็นอิสระจากซาตานและบาป พระเยซูประทานสิทธิอำนาจให้แก่สาวก เพื่อต่อสู้กับพลังแห่งความมืด ความจริงนี้เห็นได้ชัดจาก พระคัมภีร์บันทึกว่า หลังจากที่พระเยซูทรงแต่งตั้งสาวกสิบสองคน พระองค์ทรงให้มีสิทธิอำนาจขับผีออกได้ หลังจากที่ทรงแต่งตั้งเจ็ดสิบสองคน พระองค์ประทานสิทธิอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรู พวกสาวกไม่เพียงออกไปและเทศนา แต่สำแดงการครอบครองฤทธิเดชและสิทธิอำนาจแห่งอาณาจักร ด้วยการต่อสู้กับซาตาน ด้วยการขับผีออก และด้วยการรักษาโรคภัยและความเจ็บป่วยทุกชนิด มาระโกสอนว่า หลังจากที่พระเยซูทรงเป็นขึ้นจากความตาย พระองค์ทรงเน้นกับพวกสาวก อีกถึงภารกิจของพวกเขาในการประกาศข่าวประเสริฐ และสิทธิอำนาจของพวกเขาเหนือซาตานและวิญญาณชั่ว สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงแล้ว สามารถติดตามมาระโกบทที่สี่ใน อี พี ต่อไปได้นะคะ